สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ รอบดึกวันนี้ค่ะ ขอปิด job ด้วยคันนี้เลยค่ะ กับ Honda Forza ปี 2023 ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย เนื่องจากพี่เขามี crash bar มาค่ะ เลยสามารถติดเป็น 4 ดวงได้นะคะ จะยึดกับตำแหน่งนี้ที่ crash bar แบบนี้เลยค่ะ100 วัตต์100 วัตต์จบๆไปเลยนะคะ 4 ดวง100 วัตต์จบเดี๋ยวเราไปดูการตั้งไฟกันด้านนอกดีกว่าค่ะ ว่าลำแสงของ100 วัตต์ 4 ดวงเนี่ย มันจะอลังการขนาดไหนนะคะ เอาละค่ะ เราตั้งไฟเรียบร้อยหมดแล้วค่ะสำหรับ4ดวงนะคะ
สุดยอดเลยบอกว่าสนามบอลมากๆ
จริงเหรออ่ะขอดูหน่อยลำแสง4ดวงค่ะนี
สี่ดวงนะเปิด่ขาวหมดเลยนะ
ค่ะ
เอาขาวก่อนโอเคอันนี้ขาวบนขาวล่าง
นี่ค่ะขาวทั้ง4ดวงทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เวลาพักไฟเนี่ยจะติดพร้อมกันเลย4ดวงนะคะ
พักไฟ โอ้สนามบอลชัด
นี่ค่ะแล้วก็เป็นสวิตช์แยกเปิดปิดข้างบนอยากจะขาวข้างล่างอยากจะเหลืองข้างล่างอยากจะเหลืองข้างบนอยากจะขาวได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ สวิตช์จะอยู่ประมาณด้านนี้
นี่นะครับเป็นเขามีรถซิงค์มานะก็เลยประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ซ้ายขวาอ่ะเอาละเตรียมตัวออกเดินทางได้ค่ะสำหรับทริปนี้พร้อมแล้วไฟพร้อมมากสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ มาหาขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยจ้า
สนามบอลไหมพี่
โอเค สวัสดีค่ะ
สนามบอลไหมสนามบอลไหม